เลขงวดนี้พาทุกคนรวยแล้วค่ะกับรัฐบาลไทยเข้าเต็มๆกับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี้ค่ะ ใครที่เห็นแนวทางของเลขงวดนี้ต้องรวยไปแล้วแน่ๆค่ะตอนนี้ ดีใจมากๆกับคนที่เห็นแนวทางของเรานะคะ ไปดูผลรางวัลรัฐบาลไทยงวดสิบหกมิถุนายนนี้ดีกว่าค่ะ แนวทางที่เราให้ไปแตกแตนสุดๆเลยค่ะแตกไปเลยกับเลขห้าศูนย์สี่ สำหรับใครที่เพิ่งเห็นคลิปนะคะอาจจะงงว่าแนวทางเรามาจากที่ไหน มาจากคลิปรวมเลขดังรัฐบาลไทยนี่เลยค่ะใครดูคลิปเราจนจบนะคะตรงท้ายคลิปค่ะจะมีใบแนวทางเป็นเลขสูตรเจาะของทางช่องเลขงวดนี้ให้อยู่ค่ะ
Wow.
ใครที่ติดตามคลิปจนจบดีใจด้วยนะคะที่ได้เห็นใบแนวทางของเราเดี๋ยวพาไปดูค่ะว่าใบแนวทางเราเลขเข้ายังไง ในใบแนวทางเราให้เป็นเลขวินที่ให้ไปนะคะมีทั้งหมดสี่ตัว ศูนย์ สี่ เก้า ห้า ค่ะ ใครที่นำแนวทางเราไปเจาะนะคะรับโชคไปเต็มๆแล้ววันนี้กับห้าศูนย์สี่แต่ใครพลาดไปไม่เป็นไรเลยค่ะเรามีเลขดีๆมาฝากทุกวันค่ะ กดไลค์แล้วก็กดติดตามเราไว้นะคะกับช่องเลขงวดนี้แล้วเรามาพบกันใหม่ค่ะกับเลขงวดนี้